สุขภาพที่ดีของเราเป็นสิ่งที่วิเศษสุด เพราะสุขภาพที่ดีย่อมนำมาซึ่งความสุขในชีวิต ขอแนะนำยาน้ำสมุนไพรบำรุงร่างกายจินเฮิร์บ จินเฮิร์บช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้อวัยวะต่างๆของร่างกายทำงานเป็นปกติ มีส่วนประกอบหลักของโสมเกาหลี เสกตี เห็ดหลินจือ พริกไทยดำ โต่วตง กระชายดำ เก๋ากี้ ขิง ช่วยเพิ่มสมรรถนะทางเพศ บรรเทาอาการปวดข้อ หลัง กล้ามเนื้อ บำรุงตับ ไต หัวใจ ทำให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ขับเสมหะ แก้ไอ ช่วยระบบการย่อยของอาหาร ยาน้ำสมุนไพรจินเฮิร์บ ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัย เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ทั้งเพศหญิงและเพศชาย ยาน้ำสมุนไพรจินเฮิร์บ เคล็ดลับสุขภาพดีๆ จากภายในสู่ภายนอก สินค้าคุณภาพจาก พี ซี จี Global Network